ชึบอ๋อโอเคเอ่อเรามาอยู่ที่ไหนกัน What the fuck โอ้โหมีแต่เอ้ยเฮ้ยยังก็อยู่ในยานอวกาศเนี่ยเดี๋ยวซะมันที่ไหนกันเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้หน้าจอตรงนี้มันคุ้นๆนะมันเหลี่ยมๆแบบเอ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรอะอะไรอยู่ข้างล่างตรงนั้นก็ไม่รู้นะครับรู้รู้เหมือนเราอยู่บนบนอะไรสักอย่างนะผมไม่รู้อันนี้คืออะไรหุ่นยนต์เหรอโอเคเราจะขึ้นจากตรงนี้แล้วกันชึบโอเคออกมาแล้วอ๋อเฮ้ยนั่นมันนั่นมันยาน Star Wars นี่นะเดี๋ยวนะแล้วนี่คือหุ่นยนต์ AT-AT ที่เราอยู่หรือเปล่าขอดงไปดูก่อนโอเคใช่ด้วยเราอยู่บน AT-AT นั่นเองเมื่อกี้นะครับโอ้โห map มันแบบยังใหญ่เลยอ่ะดูดิเดี๋ยวเราทำอะไรได้บ้างกับหุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยโอ้โหแม่งตัวยังใหญ่เลยถ้ามันเดินเหยียบเราทีนี้เราตายเลยนะอือหือแล้วผมทำอะไรได้บ้างผมทำอะไรได้บ้างไม่ได้สักอย่างโอ้โหผมทำลายปืนเขาพังหมดเลยอะไม่เป็นไรในเมื่อเราทำลายไม่ได้เรามีเราจะเป็นเจไดทุยเราจะเป็นซิดนั่นเองไม่เป็นไรในเมื่อเราไม่มีอาวุธทำลายเราจะใช้ดาบ saber นี้ทำลายพวกหุ่นยนต์ที่อยู่ข้างหน้านั่นเองโอเคอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงกูก็ปาเลย <laughs> เดี๋ยวดาบฮัลโหลดาบกลับมาก่อน <laughs> กลับมากลับมาก่อนนั่นแหละเยี่ยมมากอ่าจบแล้วความเท่ของเราหายหมดเลยกดตัว Q นี่ครับใช้พลัง Force แล้วก็ปล่อยนี่ช็อตได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่โอ้เนี่ยเป็นไงล่ะความเท่ของเรามันไม่มีที่สิ้นสุดบอกแล้วเพียงแค่เราเป็นซิดนะครับแล้วก็มีพลัง Force อุ้ยอันนี้มันคือยานอะไรวะมันใช่ยานผมจำไม่ได้แล้วมันยานอะไรใน Star Wars แต่ผมจะผลักมันทิ้งไปเลยโอ้โอ้โอ้โหนั่นแหละนี่แล้วผมจะผลักไอ้หุ่นยนต์นี่ AT-AT ค่อยๆโอ้โหโอ้โหดูเหมือนมันค่อยๆขยับโอ้เฮ้ยอย่าทับอย่าอย่าทับโอ้เกือบตายอือหืออือหือเป็นไงล่ะผมสามารถทำให้หุ่นยนต์ AT-AT ล้มได้เพียงแค่มือของผมนี่ไงโคตรเท่อะ Oh my god ดาบมันน่าจะทะลุนะผมว่าฟันเข้าไปข้างในโอเคแล้วก็เข้ามาในหุ่นยนต์นะแล้วก็นี่ฮะค่อยๆผลักทุกอย่างให้มันลอยขึ้นทุกอย่างมันสั่นไปหมดเลยครับทุกคนเออโอ้โอ้โอ้ผมออกดีกว่าวะออกดีกว่าแม่งไม่ได้ขยับเลย <laughs> ไปเลยด้วยพลังฟอสของเราเออเออเออ เออไปเลย ไปเลยพ่อ เออเออเฮ้ยกูเหนื่อย เออผมเหนื่อย <laughs> ผมไม่ไหวว่ะ รู้สึกหุ่นยนต์ตัวนี้มันหนักเกินไป เราไปเอาตัวอื่นก็ได้นะนี่อย่างเช่นตัวนี้ ค่อยๆผลักมันทิ้งไป นี่เลย ไป โดยพลังฟอร์ของเรา ปล่อยเลยหุ่นยนต์ AT-AT ข้างหน้าโอ้โห นั่นแหละลงมาเพียงแค่พลังของเรา ทำลายล้างทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเออผมอยากรู้มันลอยขึ้นได้ขนาดไหนนะเพื่อได้พลังฟอร์ของเรา แต่ผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว แผะ เคยผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมใช้รถถังในการทำลาย AT-AT มันจะยิงได้หรือเปล่านะ นี่ครับยิงไปแล้วอุ้ยโอ้โหดูเหมือนจะเข้า โอ้โหไม่เข้าเลย มันเข้าแค่กระจิ๋วเดียว รถถังมึง ไม่ไหวเลยนี่ รับไม่ได้รับไม่ได้ต้องโดนพลังฟอร์สไปเลยกระจุยไปไกลๆเลยต้องการคันใหม่ชิว เนี่ยครับ คันนี้ผมว่าน่าจะ ได้อะเอ้ยโอ้โหแล้วมันเล็งยังไงวะมันจะเล็งอย่างนี้ทั้งชาติก็ไม่ได้นะ อ่ะยิงอุ้ยโอ้โหเข้า ดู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 ขานู้นนะ เอ้ยโอ้โห ยิงเข้าด้วยนี่โอ้โหล้มแล้วครับล้มแล้ว ยิง ยิงอะ AT-AT พังด้วยรถถัง <laughs> เทคโนโลยีอวกาศหรือจะสู้เทคโนโลยีปัจจุบันนี่ยิงให้เละเลยยิงให้เละให้หมดเลยโอ้โหเป็นไงเดินรถถังคันเดียว <laughs> โอ้ ผมอยากรู้ว่าผมปาดาบมันจะเป็นโอ้โห เฮ้ยโคตรเท่ปาดาบเนี่ยครับเราจะปาดาบ lightsaber ไปใส่ขามัน นี่ล่ะกลับมา เรียบร้อยเป็นไงล่ะนี่นี่ ฟันชงเชงชงเชง โอ้โห นี่โอ้โห โอ้โห ทำลายหมดเลยอะโคตรเท่ เออชืบโอ้ยโอ้โหเรามาอยู่ที่ไหนอีกแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ยานอวกาศโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมด เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 หยิบ lightsaber ก่อนอย่าพึ่ง lightsaber โอเค lightsaber อยู่นี่มาแล้วเปิดประตูก่อน พร้อมแล้วไม่ช็อตนี่ไง ฟันฟันได้หมดนะ นี่ยังไง Star Wars เหรอ ฮะฮะฮะ Stormtrooper Stormtrooper ฟันฟันฟันโอเคมีตรงไหนอีก ไปโอ้ย เดี๋ยวนั่นมันดาร์ธเวเดอร์ oh my god มา อยากไฟมานานแล้วหวัดดีดาร์ธเวเดอร์ <laughs> มาดิเดินออกมา นี่ชงเข่งเข่งเฮ้ยมันโหมันบล็อกได้ด้วยฮะดูดิ นี่ใช้พลัง Force ตูดเออโอ้โหเมื่อกี้เสียงหายไปเลยเว้ย ผมหนีก่อนผมหนีก่อนไม่เฮ้ยน่ากลัวว่ะ ฟันขาฟันขา ขาไม่พลัง Force ทีหนึ่งแล้วก็ฟันฟันฟัน <laughs> โอ้โหเสียงเกมผมเละหมดเลยอะ มองหน้าทำไมหาเรื่องเหรอช็อตช็อตช็อตไปทีนึง ผมไม่เป็นไรเลยอะโอ้ยงั้นเอา อาร์ พี จี เป็นลูกหนึ่ง นี่ไงล่ะ หายหรือเปล่า
Hello, mother.
มันยังลุกขึ้นมาอีก ลงไป ลงลงไปได้ไหมอย่ากลับมาอีกเลย ผมว่ายังไงมันก็ไม่พังว่ะคุณผู้ชม ผมเปิดประตูดีกว่าไปแล้ว แม่งเอ้ยผมหนีแล้ว ปิดปิดอย่าตามมา อ้านี่คนหลอนเลย ห้องแดงเลยไปแล้วไปได้ไหมออกไปออกไป ออกไป ผม ดูสิยิงขนาดนี้แล้วถ้าไม่เป็นไรนะ ถ้าแบบนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่า <laughs> ดาบไปติดกำแพง <laughs> เอออยู่ตรงนั้นแหละดีนะเพื่อน <laughs> เออเดี๋ยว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 แมปนี้เดี๋ยวนะมีคนเต็มไปหมดเลยครับมีหน้าคนมีคนกำลังรอเหมือนรอโอ้โห ดูสิตัวโคตรใหญ่เลยอะดูเหมือนจะเป็นกรรไกรนะครับโอ้โหกรรไกร <laughs> ทำไมผมคิดดีไม่ได้เลยเห็นมุมเนี้ยโอเครู้สึกจะเป็นกรรไกรตัดผมนะครับเราจะต้องมาตัดผมคนพวกนี้เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนแล้วจะตัดยังไงเสร็จวะดูเหมือนตรงนี้จะมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะครับปุ่ม อะไรอะ rotation plus rotation minus รู้สึกอันนี้จะเป็นบวกอันนี้เป็นลบหรือสักอย่างนะฮะเราต้องใช้กรรไกรนี้เพื่อตัดผมคนเหรอโอเคงั้นเราก็จะหยิบ กรรไกรด้วยการใช้ฟิสิกส์กัน เอ๊ะแล้วว่าแต่มันใช้ยังไงครับเดี๋ยวผมจะลองค่อยๆตัดทีละคนดูโอเค ตัดจากคนนี้ก่อนอุ้ยโอ้โหเอากรรไกรไปชนแล้วผมหลุดเลยครับ เดี๋ยวมันจะตัดอย่างนี้ถูกปะเนี่ย โอ้โคตรเจ๋งเลยฮะโอ้โห <laughs> ตัดให้คนนี้ครับอ๋อ อ๋อ โอเคผมเข้าใจวิธีตัด <laughs> ผมชอบทรงผมว่ะ อันหนวดอัน <laughs> โกนหนวดด้วยอ่ะโกนให้หมดหมดคางเลย <laughs> ดูหน้าสิ หน้าแบบ อย่าอย่าได้มาตัดผมกูอีกเลยนะอะไรประมาณนี้ <laughs> นี่ โอ้โหไม่เข้าเลยมาช่างเขาแค่เขานั่งไปเขาอยากนั่งก็นั่งไป อ่ะเรามาตัดคนนี้ต่อเลยดีกว่า เราตัดทรงอะไรดี ไถอย่างนี้เลยไหม <laughs> นี่ไถเข้าไปอย่างนี้ <laughs> ทรงใหม่โคตรหล่อเลยรู้สึกหนวดมันไม่สวยแต่ช่วย นี่ นี่ตรงกลางก็ต้องมีรูให้หายใจหน่อยดิเออนั่นแหละ โอเคเสร็จแล้วครับทรงผมของคุณลูกค้าผมคิดว่าคุณลูกค้าน่าจะชอบนะดูหน้าซะก่อน <laughs> มองไกลๆด้วย เฮ้ยโคตรน่ากลัวเหมือนแบบเหมือนแบบ โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสามารถหัน <laughs> เนี่ยคุณลูกค้าขอหันหน่อยนะฮะผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมตัดผมไปเสร็จ
Thank you, sir.
ดูหน้าดิ โอ้ my god นั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมอย่างนั้นเลย <laughs> โอเคนั่นแหละเยี่ยมเป็นการตัดตก <laughs> เดี๋ยวโอ้โต๊ะพังเลยโทษทีหมุนมากไปหน่อยโอ้โหโต๊ะซื้อมาแพงด้วยดีๆเรืองแสงเห็นปะลูกค้าแม่งทำโต๊ะพังจบแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย โอเคนะครับผมถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาเจอกัน คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ